โอ้โห นี่มันเป็นหนังไทยที่จะเข้าฉายในอินโดนีเซีย แถมยังเป็นเรื่องที่นำแสดงโดยบิวกิ้นกับพีพีด้วย ฉันไม่พลาดแน่นอน ติดตามฟังคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียนะครับ หลังจากรู้ข่าวว่าภาพยนตร์ไทยเรื่องซองแดงแต่งผีที่รีเมคจากไต้หวันเนี่ยครับจะเข้าฉายในอินโดนีเซียวันที่ 30 เมษายนที่จะถึงนี้ ติดตามฟังคอมเมนต์และรายละเอียดได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ ทำเอาฮือฮาสำหรับคนรักหนังไทยในอินโดนีเซียอีกครั้งนะครับสำหรับหนังเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับที่นำแสดงโดยบิวกิ้นและพีพีเป็นคู่กันทั้งในหนังและชีวิตจริง หลังจากบิวกิ้นนะครับได้สร้างผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับหนังไทยค่าย GDH อย่างเรื่องหลานม่าที่ผ่านมานะครับก็ทำเอาฮือฮาอินโดนีเซียไปเลยนะครับแล้วก็ยอดเนี่ยหลายร้อยล้านบาทเลย และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำให้ชาวอินโดนีเซียนั้นตั้งตารอคอยมากๆกับเรื่องซองแดงแต่งผีที่เป็นภาพยนตร์รีเมคจากไต้หวันนะครับ ที่นำแสดงโดยบิวกิ้นและพีพีจะได้ฝากผลงานให้กับชาวอินโดนีเซียตื่นตาตื่นใจกันอีกครั้งสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วเป็นคลิปของชาวเวียดนามนะครับเพราะว่าเข้าฉายในเวียดนามเมื่อวันที่ 11 เมษายนที่ผ่านมาก็ทำรายได้ 40 ล้าน 50 ล้านเลยนะครับชาวเวียดนามก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นหนังที่ดีมากเพราะว่าชื่นชอบบิวกิ้นอยู่แล้วชื่นชอบพีพีอยู่แล้วด้วย เนื่องจากมีฐานแฟนคลับอยู่แล้วนะครับกลายเป็นกระแสในเวียดนามด้วยและเรามารอชมผลลัพธ์นะครับที่อินโดนีเซียสำหรับซองแดงแต่งผีนะครับเป็นเรื่องราวการแต่งงานสุดพิลึกพิลั่นระหว่างคนกับผีที่ป่วนที่สุดในโลกนะครับเมื่อเม่นที่แสดงโดยบิวกิ้นนะครับโจรกระจอกที่ผันตัวมาเป็นสายให้กับตำรวจเผลอไปหยิบซองแดงปริศนาและพบว่านั่นมันคือพิธีกรรมความเชื่อเก่าแก่ที่ทำให้เขาต้องไปแต่งงานกับศพไม่เช่นนั้นเขาจะซวยไปตลอดชีวิตแต่ที่ทำให้ชายแท้อย่างเม่นเนี่ยนะครับต้องเหวอสุดขีดนั่นคือศพที่เขาต้องแต่งงานด้วยเป็นผู้ชายด้วยกันครับและนั่นก็ทำให้เขานั้นได้เจอกับตีตีที่แสดงโดยพีพีวิญญาณเกย์หนุ่มสุดคิ้วที่ยังไม่ยอมไปเกิดเพราะยังมีเรื่องค้างคาใจอยู่เม่นก็ต้องช่วยตามสืบอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตตีตีนะครับโดยหวังว่าจะให้ตีตีนั้นไปสู่สุคติและออกไปจากชีวิตเขาสักทียิ่งไปกว่านั้นเบาะแสทั้งหมดนะครับที่เม่นพบกลับกลายเป็นว่านี่อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแต่มันโยงใยไปสู่แก๊งค้ายาที่เขาและเจ๊ก้อยที่แสดงโดยก้อยอรัชพรตำรวจสาวรุ่นพี่ที่เม่นนั้นแอบชอบกำลังตามสืบอยู่ด้วยครับงานนี้เม่นจึงหวังที่จะปิดคดีเพื่อที่เขาจะได้ทั้งหน้าที่การงานความรักและช่วยให้ตีตีไปเกิดสักที นี่คือเรื่องราวย่อๆนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีเอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียนะครับหลังจาก รู้ข่าวนะครับว่าซองแดงแต่งผีที่แสดงโดยบิวกิ้นและพีพีเนี่ยจะไปฉายในอินโดนีเซียเร็วๆนี้ มุมมองแรกนะครับบอกว่า โอ้โห นี่มันสุดยอดหนังไทยที่จะเข้าฉายในอินโดนีเซียอีกแล้วแถมเป็นเรื่องที่นำแสดงโดยบิวกิ้นกับพีพีด้วยฉันไม่พลาดแน่นอน มุมมองต่อมานะครับ บิวกิ้นและพีพีอีกแล้วหรอต้องดูให้ได้ คอมเมนต์ต่อมานะบอกว่า แค่ชื่อก็ขนลุกแล้วซองแดงแต่งผีดูหลอนแต่ก็น่าสนใจมากอยากรู้ว่าจะออกมาแนวไหน คอมเมนต์ต่อมานะครับนี่มันเป็นหนังรีเมคจากไต้หวัน แน่นอนว่าค่าย GDH หนังไทยนั้นจะต้องทำออกมาอย่างดีแน่นอน มุมมองต่อมานะครับ พีพีกับบิวกิ้นหล่อมาก หล่อเหมือนกับในโปสเตอร์เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ตั้งแต่ดูหลานม่าก็กลายเป็นแฟนคลับของบิวกิ้นเลยดีใจที่หนังเรื่องใหม่ของบิวกิ้นจะมาฉายที่อินโด มุมมองต่อมานะครับอดใจรอไม่ไหวจริงๆ30 เมษายนนี้ไปดูพร้อมกันเถอะ มุมมองต่อมาชาวอินโดนีเซียคนนี้ครับบอกว่า บรรยากาศของหนังน่าจะผสมระหว่างความโรแมนติกและสยองขวัญแบบนี้แหละที่ฉันชอบ มุมมองต่อมานะครับ ฉันรักหนังไทยมากโดยเฉพาะหนังที่แสดงโดยบิวกิ้นหลานม่าก็ทำให้ฉันร้องไห้แทบจะขาดใจอยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร คอมเมนต์ต่อมานะครับ ในที่สุดอินโดนีเซียก็ใช้พื้นที่ให้กับหนังไทยมากขึ้น ขอบคุณผู้จัดที่เอาหนังเรื่องนี้มาฉาย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เห็นชาวเวียดนามดูหนังเรื่องนี้แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากและหวังว่าอินโดนีเซียจะเป็นเช่นนั้นนะ มุมมองต่อมานะครับการแสดงของบิวกิ้นและพีพีนั้นทุ่มเทเสมอ มุมมองต่อมาชาวอินโดนีเซียคนนี้นะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ชอบวิธีเล่าเรื่องของหนังไทยมาก มันลึกซึ้งและมีเสน่ห์แบบฉบับเฉพาะตัวหวังว่าเรื่องนี้จะไม่ทำให้ฉันผิดหวัง ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่า แม้ว่ามันจะเป็นรีเมคจากหนังไต้หวันแต่เรื่องราวก็ยังคงเป็นการแสดงออกในมุมมองของหนังไทย มุมมองต่อมานะครับแค่ตัวอย่างหนังก็ดูสนุกมากแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่านี่มันเป็นหนังผีหรอแต่มีความโรแมนติกด้วยมันน่าสนใจสุดๆคอมเมนต์ต่อมาครับชาวอินโดนีเซียคนนี้บอกว่า ขนาดคนไม่ดูหนังผีอย่างฉันก็อยากจะดูเพราะบิวกิ้นกับพีพีเลยนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หนังไทยนั้นมีอารมณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากหนังอื่นๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ใครจะไปคิดว่าเคมีสองคนนี้จะกลับมาอยู่ในหนังสยองขวัญได้ มันแปลกใหม่และน่าดูมาก มุมมองต่อมานะครับ ไม่มีใครเหมาะไปกว่า2คนนี้แล้ว พีพีและบิวกินเขามีฐานแฟนคลับที่อินโดนีเซียค่อนข้างเยอะ ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจจะสร้างเสียงหัวเราะให้กับชาวอินโดนีเซียได้ไม่น้อย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หวังว่าหนังจะเข้าโรงหลายๆรอบ และหลายๆที่ทั่วอินโดนีเซียนะ จะได้ไปดูกับเพื่อนๆได้ง่ายๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยนั้นเก่งเรื่องทำหนังจริงๆ โดยเฉพาะหนังแนวตลก พวกเขาสามารถทำได้ดี ไม่ผิดหวังหนังจากค่าย GDH มุมมองชาวอินโดนีเซียคนนี้นะครับบอกว่า ฉันไม่ใช่สายที่จะมาดูหนังผีเลย แต่พอเห็นชื่อของบิวกินกับพีพีฉันก็เปลี่ยนใจทันที คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยวันนั้นที่จะมาถึง คู่นี้แหละคือคู่ที่เหมาะสมที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ ต้องไปดูรอบแรกให้ได้เลย มุมมองชาวอินโดนีเซียคนต่อมานะครับบอกว่า หนังไทยมันจะมีความลึกซึ้งทั้งเนื้อหาและอารมณ์ เรื่องนี้ดูเหมือนจะหลอน แต่ก็น่าจะอบอุ่นในเวลาเดียวกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ซื้อตั๋วรอเลยจ้า มุมมองต่อมานะครับ แค่นี้ฉันก็ตื่นเต้นมาก อยากรู้ว่าพล็อตของหนังเนี่ยจะหักมุมแบบหนังไทย เรื่องอื่นๆหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า ขอให้ฉายใกล้บ้านฉันหน่อยเถอะ จะได้ไปดูง่ายๆ เพราะฉันบอกตรงๆว่าไม่อยากพลาดหนังเรื่องนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า บิวกินหล่อขึ้นเรื่อยๆ ฉันติดตามตั้งแต่หนังเรื่องหลานมา หนังเรื่องนั้นกินใจฉันมากๆ ทำให้ฉันติดตามผลงานของบิวกินมาโดยตลอด มุมมองสุดท้ายนะครับบอกว่า รอดูฉากฟินๆในหนังเรื่องนี้เลย ก็จบไปนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียนะครับ หลังจากเห็นตัวอย่างเห็นโปสเตอร์นะครับภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีในเวอร์ชั่นไทยนะครับที่มีการรีเมคมาจากไต้หวัน ซึ่งคาดว่าจะเข้าฉายที่อินโดนีเซียนะครับวันที่ 30 เมษายนที่จะมาถึงนี้ ข้อมูลนี้นะครับก็มาจากแฟนเพจของ GDH เองนะครับที่โพสต์ว่าชาวอินโดนีเซียเนี่ยเตรียมพร้อมกับซองแดงแต่งผีรอบ sneak สุดพิเศษในวันเสาร์ที่ 26 เมษายนนี้นะครับ ส่วนในไทยนั้นก็สร้างรายได้ทะลุ 69 ล้านบาทแล้ว แฟนๆ ภาพยนตร์อินโดนีเซียเนี่ยเตรียมเปิดซองฉลองความฮาไปกับรอบซองแดงแต่งผี รอบของ sneak ในวันเสาร์ที่ 26 เมษายนนี้คือวันพรุ่งนี้นะครับ ที่โรงภาพยนตร์เครือ CGV และจะฉายจริงๆเนี่ยนะครับในวันที่ 30 เมษายนนี้ เรื่องนี้นะครับก็ สร้างรายได้ในประเทศไทยในอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็ที่พูดไป 96 ล้านบาท และก็ยังคงยืนโรงมอบความสนุกครบรสให้กับแฟนๆหนังไทย ต้องรีบไปดูกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีเรื่องราวของชาวอินโดนีเซียเนี่ยมาฝากเพียงเท่านี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ